Haidilao นะครับ โซนทำเล็บ ตอนนี้คิวแล้ว อ๋อ
คุณลูกค้ามีแพ้อาหารอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่แพ้นะคะคุณต่อวันนี้มีฉลองพิเศษ
อ๋อเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะคะ
ครับ ได้ครับ ปกติแล้วอะถ้าสมมุติว่ามันมีวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเรา request เขาได้
ได้ค่ะสามารถแจ้งได้เลยคุณลูกค้าอยากได้เป็นเล่นใหญ่แห่หน้าร้านเข้าไปก็ได้เผื่อพาเพื่อนมาแกล้ง
อืม
อ๋อครับ
มีเป็นวันครบรอบหรือว่าเป็นฉลองที่คุณลูกค้าคิดว่าเป็นโอกาสพิเศษ
อืม
E92
อ๋อนี่คืออยู่ข้างในใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะทางร้านจะอยู่ข้างใน
อ๋อ
อันนี้มาครั้งแรก
ฮัลโหล อ๋อ หรอ
เดี๋ยวรอเตรียมเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ที่ เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะครับ อ้าวได้ยินแล้ว
โอเค ครับครับ
ของฝากให้น้องเพลงพาไปส่งนะคะ
ครับ
โอ้ ได้โตะแล้ว แนะนำด้วยนะ
ชาร์จแบตได้
แนะนำด้วยนะว่าทำไม่เป็น
ได้ จำรหัส account ไม่ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าสั่งอาหารก่อนก็ได้นะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเริ่มรูปแบบหม้อก่อนนะคะจะมีเป็นหม้อเดี่ยวหม้อสองช่องแล้วก็หม้อสี่ช่อง
ครับ เอาสี่ช่อง ครับ
อันนี้วันนี้มีน้ำซุปมาใหม่ด้วยค่ะเป็นหม่าล่าเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นน้ำมันวัว
มันต่างกับตัวนี้ยังไงอะครับ
ถ้าตัวปกติอะค่ะเราจะเป็นหม่าล่าผัดกับน้ำมันพืชอันนี้คือเป็นน้ำมันวัว
อ๋อ
ว่าอันนี้มาใหม่เหมือนกันเป็นน้ำเงี้ยว
น้ำ
ใช่ก็จะมีผักสหายมะเขือเทศเห็ดต้มยำกุ้งแล้วก็ผักกาดดอง
อ่ะฮะ ขออันนี้ก่อนอันหนึ่งเพราะว่า
เหมือนเลยใช่ไหม
แล้วก็สามสหายอ่ะอีกสองอัน
อ่า ก็ต้องหม่าล่าแต่เอาสักอันหนึ่งอ่ะอันบนไม่รู้
อัน ไหนมันกว่ากันนะครับ
ถ้าเป็นน้ำมันวัวมันจะมีกลิ่นค่ะ
กลิ่น
ใช่
ออกกลิ่นเนื้อ
ใช่
ชอบแบบไหน ได้หมด
หรือว่าถ้าเป็น original จริงๆอะมันก็คือต้องอันเก่าปะที่เขากินกันใช่ไหม
อืมอืมอันนี้มันลดมันได้ไหม ลดมันได้เนาะโอเค
ได้ เป็นหม่าล่านะคะ
ครับ อ่าฮะอ่ะ
มีน้ำเงี้ยวด้วย
เอออันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
น้ำเงี้ยวนี่คือที่นี่มีเลือดปะ
ไม่
แต่สั่งเลือดเป็ดีได้
จะม ใช่จะมีเมนูเป็น
อ๋อแต่มีแต่เลือดเป็ดใช่ไหมอ่ะต่อเลือดอีกอัน
ใช่ อืม อ่ะก็ต้องน้ำเงี้ยวอะแหละ
จริงเหรอเอาลองอ่ะลองลองลอง
โอเค
เฮ้ยลองน้ำเงี้ยว
ครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเลือกอาหารได้เลยตอนอยากมีจานเล็กกับจานใหญ่ต้องการตัวไหนกดบวกได้เลย
ได้ ครับ ได้เลย อุ้ยเกี๊ยวไข่เอาไม่เคยกิน อืม ไอเนี่ยเต้นที่เขาจะมาเต้นเต้นให้อยู่ตรง
อ๋อ เอ้ยที่จริงก็ไม่แพงอะนะ
ไม่แพง
นึกว่าที่มาเต้นให้มันคือจะคิดค่า service
แต่มันไม่ได้อร่อย แต่มันไม่ได้อร่อยแต่อยากลองไหมล่ะ
อ๋อ
เอาไหมล่ะ จะได้ถ่าย
เออ
อ่ะโอเค
อ่ะ เป็นเมนูเดียวที่ทำท่านี้อะเหรอ
อันนี้มีเส้นอย่างอื่นด้วยเออ
<laughs> อ๋อมีอีก มีเส้นป่วยเล้งว่า
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่เคยกินลองอันนี้ไหม
เออเอาป่วยเล้งเอานั้นออก
เออเอาอันนั้นออก อืม เราต้องสั่ง หมูสักอันหนึ่ง
อ่าหมูสามชั้นสไลด์
อันนี้เนาะเอาจานเล็กไหมจานเล็กก็พอจะได้สั่งอย่างอื่นได้
เออ เออ
เฮ้ยอืม เนี่ยตรงเนี้ยมันจะบอกว่าราคาเท่าไหร่ละ อืม ปกตินี้กินไม่กินเนื้อใช่ไหม
ใช่แต่ต่อจะกินก็ได้
ไม่เป็นไรเอาที่กินด้วยกันอืม
เหมือนส้มตำเลย
ไอของ ทานเล่นพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปแต่ละวันด้วย ไม่เหมือนกันอืมบางทีก็เป็นถั่ว
ใช่ใช่
อันนี้ดูน่ากินว่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนไปก่อน
อืม
ถ้าเห็นลูกชิ้นอันไหนน่ากินเลื่อนเลยนะ อันนี้เราต้องอันนี้ลูกชิ้นรวม
มีทุกแบบ
อืม ใช่ นี่เลือดเป็ด
ตอกกินเหรอ
อ้าว ก็หยิบชอบกินเลือดไม่ใช่หรอ
แต่ว่ามันเป็นเป็ดอะ
เหมือนกัน
เหมือนกันจริงหรือเปล่า
เออเดี๋ยวลองชิม
อ่าอ่า
เวลากินหม่าล่าต้องใส่เลือด
ไม่ใส่ในน้ำเงี้ยวแทน
ได้
<laughs> ก็คือกินของขนมจีน
เออ อันนี้เลือกไปแล้วเนาะ มีปลาท่องโกะด้วย ฟองเต้าหู้ทอดอยากได้อะไรอีกไหม
เอ้ยมันมีเต้าหู้อะไรบ้างอะ
นี่ไงเต้าหู้แช่แข็งเต้าหู้สด
เอาเต้าหู้สดนี่คือกินเปล่าๆเหรอ
ฟองเต้าหู้ ก็ไปจุ่ม
เอาเต้าหู้ให้หน่อย
อันนี้ใช่ไหม
เออ ค่ะเต้าหู้สดก็คือมีราคาแพงกว่านี้อีกนะ
อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ที่มันไม่ค่อยนิ่มอ่ะ
อ๋อเต้าหู้แข็งอะนะ
ส่วน ส่วนอันเนี้ยเป็นเต้าหู้ที่ลงไปแล้วถ้าเอาโดนอันนี้มันจะเละอ่ะ
อ่าเอาเต้าหู้สด
เออ อ่ะเต้าหู้อันนี้นะถูกแล้วนะโอเค
เออเออเออ
อันนี้ข้าวเหนียวเลือดหมูไม่รู้คืออะไร ฟักทองสาคูญี่ปุ่น เดี๋ยวมันจะมีชุดผักถ้าเราจำไม่ผิด นี่ไง แต่ผักเซตหนึ่ง365
ไม่ค่อยอันนี้เลยอ่ะ
หรือเอาแค่เราที่อยากกิน
เออเอาที่เราอยากกินดีกว่า
เราอยากกินปวยเล้ง
เออเออ
อืม อ๋อจริงๆมันมีเซตรวมผัก150
แต่ไม่มีแล้วใช่ไหม
แต่มีขายแต่ขายหมดแล้วใช่ มันจะหมดได้ยังไงวะ
ร้าน
ในเมื่อไอ้พวกนี้ยังมีอยู่เลยผักกาดขาวเนี่ย
45 บาท
อืม อืม
อ๋อมันไล่มา ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ข้าวไหม
ข้าวเหรอเออโอเค
อย่ากิน เปลืองเนื้อที่
แล้วน้ำเราต้องสั่งด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ มีชานมจีน เหมือนนี้จะเป็นชาจีนปะวะถ้าจำไม่ผิด หรือน้ำเปล่า
เข้าโค้กเลยเหรอ
โค้กซีโร่หรือโค้ก
เออเอาโค้กธรรมดา
เอาใช่
แช่เย็น
โอเค
เขามีน้ำแข็งเปล่าปะ
อ่ะต่อเอาอยากลองชิมอันเนี้ย
หวังเล่าจี
เออต่อคิดว่ามันน่าจะเป็นอันนี้เบียร์ เอ้ยเราจริงๆเราต้องสั่งอันนี้ให้กิจแป๊บนึงใช่ปะวะ
เออที่เลือกเครื่องดื่มได้อะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เพราะอันเนี้ยมันเป็น ใช่เดี๋ยวเขาจะมีให้เลือกว่าเราจะเอาอะไร
งั้นลบข้างบนออก
อืม
โค้ก
กับ
หวังเล่าจี
อืม
อ้าวแล้วเมื่อกี้เออลองออกจากหน้านี้ดิ แล้วเลือกน้ำจิ้มตามใจชอบอ่ะ เนี่ย
ใช่เราต้องคือ ปกติแล้วอะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอถามว่าตอนลืม
น้ำจิ้มกี่ตังค์หนึ่ง
ใช่คิดคิดคิด คิดคิด โทษนะครับ เออน้ำจิ้มอันนี้ผมต้องเลือกด้วยป่ะครับ
อันนี้ไม่ต้องเลือกค่ะ
ไม่ต้องเลือกเนาะส่วน
ทั้งสองอย่างเลยเดี๋ยวพนักงานจะกดให้
อ๋อเดี๋ยวนี้โอเคได้
อ๋อ
อันนี้หม้อซุปสั่งมาหรือยังคะ
อ่าฮะ เลือกไปแล้วครับอ่ะงั้นเอาเท่านี้ไปก่อนเนาะ
เออแล้วเดี๋ยวค่อยกดใหม่ได้เนาะ
โอเค ใช่อ่ะงั้นผมเลือกเลยนะครับ เยี่ยม
อันนี้ตักน้ำจิ้มรอก่อนได้เลยนะคะก็น้ำจิ้มตัวนี้จะ
ได้
refill จานละ45 บาทค่ะคุณพี่จะตักกี่ถ้วยก็ได้ตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะส่วนน้ำจิ้ม
ครับ อืม
signature ทางร้านจะมีทั้งหมด 4 แบบ จะมีบนหน้ากระดานค่ะคุณพี่ตักตามได้เลยนะคะนอกนั้นคุณพี่ปรุงตามชอบได้เลย
มีแบบที่เขาสามารถทำให้เป็นสำเร็จรูปเลยไหม
สำเร็จรูปจะเป็นน้ำจิ้มสูตรพนักงาน
ต้องบอก อ่าอ่าอ่า
พนักงานแต่ละคนจะมีสูตรของตัวเองที่จะไม่เหมือนกัน
อ่าโอเค ได้
แล้วก็ผลไม้กับของหวานบนบาร์ตัวนี้จะเป็นบริการฟรีคุณพี่ตักมานั่งทานเล่นระหว่างรออาหารได้เลย
ได้
คุณพี่เลือกน้ำจิ้มสูตรของหนูประมาณเอากี่ถ้วยดี
อยากได้น้ำจิ้มที่เป็นไว้สำหรับกินกับซุปสามทหารนะครับที่มันเป็นเหมือนมีหมูสับมีถั่วอยู่ข้างใน ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
หมูสับ ถ้าเป็นหมูสับกับผักชีตัวนั้นจะเป็นถ้วยชิมซุป
หม่าล่า
แต่ถ้าเป็นตัวหมูสับถั่วพริกกระเทียม
เอออันนั้น
ผักชีต้นหอมนั้นจะเป็นน้ำจิ้ม Haidilao ค่ะใส่กับตัวหม่าล่า
เอออันนั้นใส่กับแล้วกับซุปสามทหารนี่ใส่กับอะไรนะครับ
ผักสายอันนั้นเป็นถ้วยชิมซุปธรรมดาค่ะอันนั้นไม่ใช่น้ำจิ้ม
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
นอกนั้นก็คือเป็นน้ำจิ้มที่ทานคู่กับซุปอะไรก็ได้ทั่วไป
อ๋อโอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวคุณพี่ลองปรุงตามคุณพี่ชอบดูก่อนแล้วเดี๋ยวน้องออมทำมาให้นะคะ
ได้ปกติทำแล้วไม่ค่อยดี
ไฮที่เราเอากี่ถ้วยคะ
เอามาสองแล้วกันเอามาสองครับอันนี้ต้องกินอร่อย
ที่ใส่กับหม่าล่าเอาสอง แล้วก็สูตรน้องเอามากี่ถ้วยคะ
อะไรนะครับ
สูตรของหนูเอากี่ถ้วยดี
เอามาสองแล้วด้วยแล้วกัน
ความเผ็ดไหมคะ
เอาแบบกลางๆแล้วกัน
ได้
ครับ
เอาน้ำจิ้มรอก่อน
ขอบคุณครับ นี่เราไปได้เลยใช่ปะ
อืม อันนี้วางไว้ เขาอยู่ตรงนี้
โอ
เนี่ย
้
อืม ถ้าต่อปรุงเองแล้วไม่อร่อยอ่ะต่อเคยทำละ
อ๋อแล้วให้พนักงานปรุงให้เหรอ
เอออันเนี้ยไอ้ที่ต่อบอกเขาอ่ะมันคือสูตรอันนี้ สูตรไหนที่ละอันเนี้ยเอาไว้กินกับหม่าล่า
อ๋อ อ๋อเขาบอกสูตรด้วยเหรอ
ใช่ อันเนี้ยเอาไว้กินกับหม่าล่า
ถ้าเราทำเองคือไม่อร่อย
ใช่ตะเกียบเลยบอกให้เขาทำอันนี้มาให้ อืม
อ๋อสูตร Haidilao แล้วก็เอาสูตรเขาที่เขาแบบกินของเขาอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ นอกนั้นเราก็ทำที่แบบ
เออลองทำมาสักอันหนึ่ง
เอาไว้กินเองใช่
เอ้ยเฉาก๊วยหยอง
อืมอันนี้
งั้นขอลอง ดู แต่ไม่มีอันนั้นเลยแต่น้ำ ไม่มีสูตร Haidilao
เปิดเพลงเปิดรถด้วยอ่ะ
โซน้ำจิ้มนะครับ
เยอะมากเลยอะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้ว น้องมีรถด้วย ที่กรุงเทพมีรถไหม รถเสิร์ฟ
ต่อก็เพิ่งเคยเห็นนะ
แปลว่าที่กรุงเทพไม่มีอะดิเพราะคนมันพลุกพล่านป่ะ
อาจจะมีแล้วอืม
อ๋อตอนนั้นอาจจะยังไม่มี
ใช่
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
ตัวนี้เราจะไว้ช่วยยกตะแกรงอาหารนะคะ กดปุ่มนี้
อ่า
น้องเดียตัวตะแกรงจะดันขึ้นมาตู้หม้อแต่ถ้าเราใส่อาหารไปเยอะแล้วตัวนี้เราจะตักอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็สังเกตได้ง่าย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าไม่ได้ใช้รบกวนเราลงด้วยคือกดปุ่มนี้ครั้งเดียวได้เลย
ครับ
ก็บางทีก็จะเซ็นเซอร์3-5 วินาทีได้นะคะถ้าอุณหภูมิเครื่องไม่ร้อนเกินไป
อ๋อ อ่าอ่าอ่าครับแล้วตัวมีตัวตะแกรงล็อกไหมตะแกรงล็อก
มีข้างล่างค่ะตะแกรงข้างล่าง
โอ้ยเมื่อกี้เขา
อ๋อ
ถ้าเป็นตะแกรงล็อกจะใช้รวมกับตัวไฮดรอลิกไม่ได้
ยวบลงไปข้างล่างด้วย
อ๋อ
ลูกค้าต้องเลือกอย่างใดอย่าง
อ๋อ โอเคครับอืม
อันนี้ตัวชิมซุปเดี๋ยวหนูตักให้ไหม
อ๋อได้ครับได้
เอาเป็นสามสหายนะคะ
ครับ
คุณพี่ไปลองซุปอะไร
อยากลองชิมซุปอะไร
ผักกาดดอง
โอเค
ไข่ที่เราทานเผ็ดไหมคะ
จ้า
ทานเผ็ดกันไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม
อันนี้ถ้าเกิดเราทานเผ็ดมากๆเราจะตักแค่ตัวน้ำมัน
อ๋อ
ถ้าทานไม่เผ็ดเราจะตักน้ำ
ครับอืม
อย่างละ
อืมปกติใส่ได้ประมาณแค่นี้เหรอ
หนึ่งกระบอก หนึ่งกระบอกที่ตัก
อืมอืม
อันนี้ผักคุณพี่จะลงช่องไหน
เอาลงช่องนี้แล้วกันครับ
ช่องเดียวนะคะ
กับอะไรดีอ่ะ
ต่อเลือกเลย
อันนี้มันมีผักอยู่แล้ว
น้ำเงี้ยวไหม
กับน้ำเงี้ยวแล้วกันเพราะว่าอันนี้น่าจะเอาไว้จุ่มพวก
ได้ ใช่อันนั้นเอาไว้ลวก
เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ดีกว่า
นี่ชาฟักเขียว
อืม
ตัวนี้จะเป็นแบบหวานน้อยถ้าเพิ่มความหวานได้
อืม
ตัวเลย
อร่อยไหม
อืม
ใช่ไหม
feel ดูสดชื่นแล้วก็
ใช่ใช่ ชอบมากตั้งแต่กินมา
ฟักเขียวก็คือฟักที่เราไปทำต้มจืดนั่นแหละลูกเขียวๆ
อืม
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 ลองชิมน้ำเงี้ยวดูนะน้ำเงี้ยวก็อร่อย
มานานยังครับน้ำเงี้ยว
ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
อันนี้อยากได้อะไรเพิ่มเรียกใส่น้องของได้เลย
ได้ครับผม ลองชิมอันนี้เร็ว เขามีลำโพงส่วนตัวนะ
เออ
พรุ่งนี้เตรียมตัวทำมาหากิน อันนี้ต้องทำตามจังหวะเพลงด้วยป่ะครับ
เวอร์ งั้นต้องเต้นตามเพลงอะ มีแบบโดนหัวลูกค้า
ไม่ไม่ครับ เป็นแต่ฟาดฝาลูกค้า
โอเค ก็กลัวอยู่
อยากได้เส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้นเลยครับ
อยากได้ลงอะไรผักกาดดองใช่ไหม แล้วแต่หรือเอาลงน้ำเงี้ยว
ไม่ ลงได้สองอย่างได้ปะ ลงน้ำเงี้ยวกับหม่าล่า
โอเค เดี๋ยวเพิ่มผักใน ซุปไอ้อะไรนะผักกาดดองมีไหมครับ ไอเนี้ย เพิ่มน้ำซุปนะครับ
หม่าล่ากับน้ำเงี้ยวครับ
น้องคิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะตอนนี้คิวที่42ค่ะ
อ่ะระหว่างกินถ้าคิวโดนแล้วทำยังไง
ถ้าไม่สะดวกออกมาคิวจะเป็นโมฆะ
อ้าวเหรอก็ต้องออกมาทำก่อนแล้วกลับเข้าไปกินใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ คิวคุณลูกค้าคิวอาหารที่เท่าไหร่คะ
ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกมีแต่พวกผู้หญิงเขาจัดการกันผมถามเฉยๆ
ว่าเดี๋ยวถ้าเลยคิวเดี๋ยว